ถามกัน เดี๋ยวว่าสะพานอยู่ตรงไหนวะ
สะพานแล้วก็แนมขวาก็สิเห็นเลย
แป๊บหนึ่งอ่ะคอยคอยหาทางกลับไปหมองเก่ากัน
โอ้น้ำตากูจะไหลอัปเดตมาอัปเดต บี อาร์ แซด มึงบ้าเปล่าแปดหกมันก็มีอยู่แล้ว
ทางนี้ละมั้ง
อย่าพูดแนทอย่าพูด
นั่น คุณทำเกินไปคุณนะวานะคุณทำเกินไป
อ๋อนี่ทางนี้เห็นแล้วเห็นแล้วกำลังย่างไป
ฮอดแล้ว
ย่างย่างย่างข่อยกำลังย่างไปหมองเก่า
คือบ่ขี่ม้า
มันก็ก็ขี่ม้าละ <laughs> กำลังย่างไปหมองพ่อนแป๊บนึง เออกำลังขี่ม้าก็ได้ บอต้นใหม่เดี๋ยวกูกามาใส่ใหม่เย็นเย็นหาโหลดไม่เจอกัน หันพี่เฮเลนนี่ซื้อก็เลยตาย
ไอ้อาร์ตสามพันนะ ไอ้อาร์ตสามร้อย
ฮะ อาร์สามบาท อาร์สามบาทดิ
อ๋อพ่อนเห็นแล้วเห็นแล้วไอ้หน่อย
เขาว่างของมา
เออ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  แป๊บนึงนะ ต้นใหม่เดี๋ยวเจอกันต้นใหม่ ขอแตะพรแป๊บนึง
เขียนในวัดเรือ จากนี้ไปจะมีทางลับ
ไม่ไม่เชื่อไม่จริง
ไม่เชื่อไม่จริงแนทบอก
จะมีดอกดอกแรก
ดอกแอด
นั่นนั่น
<laughs>
นั่น
เอ้ยยิบหายข้างแล้ว
เอ้า
หมดแอปก่อน หาอย่างนั้นแป๊บนึง
เอ้ยไอ้นายไป backup มาขอเงินหน่อย
แบ็กอัพบ่ได้แล้วออกไอ้บ่ ออกหมดเลย
อ๋อเหรอ
ใจเย็นเดี๋ยวสิให้ดอก
เฮ้ยสุดยอด
ย้ายไปเชื่อเขามั่ว
อะไรนะแนท
อย่าอย่าไปเชื่อเลยมั่วมั่วมั่วลาวคนเนี้ย
ไม่เชื่ออะไรมากไม่โอเค
ใช่พี่
ไม่หรอก
เขาเวลเท่าใดเนี่ยอ้ายโตนั้นคนที่ไปเล่นนะ
บ่ฮู้บ่ฮู้
โอ้ร้อยเจ็ดสิบนึง ร้อยห้าสิบร้อยเจ็ดสิบร้อยเออร้อยห้าสิบมั้ง เฮ้ยผมสามร้อยกว่าแล้วพี่
เออ
ปราสาทข้างไอ้นายปราสาทปราสาทข้างข้างหน้าเฮาเนี่ยข้างล่างเนี่ยมันต้องมีบอสแม่นบ่
อาจไปลองตีเบิ่งมันก็ได้ไปแก้แค้นมันก็ได้
แก้แค้น แก้แค้นตัวไหนวะ
ตัวเมื่อกี้แหละ
อ๋อตัวบอสมันมีห้องบอสพร้อมในข้างหน้าเฮานี่แหม แม่นบ่
บ่มีนะ
มีปราสาทข้างหน้าเฮานี่เด้ ปราสาทข้างหน้าเฮานี่ มีมีอยู่มั้งหน่อย
บ่จักคือกันจำ แต่ แต่ปราสาทน่ะปราสาทน่ะมีมี
เออข้างหน้าเฮานี่
ปราสาทน่ะมีบอส บอสตีแรงแรงบอสสายฟ้า
โอเคเดี๋ยวค่อยพาไปจวดมัน แล้วค่อยแก้แค้น บ่ถือแล้วเดี๋ยวค่อยแก้แค้นมาข้างนี้ก่อน
เนี่ย หลังจากที่อัปเดตมานะครับ ก็ ยังคงใช้โทโมฮอคได้นะ
อ่ะ
กลับมาก็คือว่ายางเราเปลี่ยนเป็นสปอร์ตทอล์กแล้วก็ เราไปซื้อ ไอตัว balance น้ำหนักนะครับ
บ่ไปแล้วบ่หรือหรือยังพอ
แล้วก็มาใช้เป็น เจ็ดสิบแปดเท่านั้นแหละ
บอกค่อยมาตีบอส
ก็